สกุลเงินเยนนะครับนักลงทุนครับยังคงขยับปรับตัวแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมเป็นเทรนขาลงเนี่ยกดบรรดาคู่สกุลเงินหลักของเรามาเนื่องจากมีความคาดหวังครับในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางประเทศญี่ปุ่นนะครับถามว่าเอ๊ะคุณครับแล้วแบบนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีโอกาสที่เงินเยนจะกลับมาอ่อนค่าได้อีกไหมการที่เงินเยนจะกลับมาอ่อนค่าได้นั้นเนี่ยก็คงจะต้องรอคำพูดของทางฝั่งธนาคารกลางญี่ปุ่นคนเดียวแล้วล่ะว่าแนวโน้มในเดือนนี้เนี่ยเราจะยังไม่ทำอะไรหรอกคุณครับแต่ล่าสุดเนี่ยถ้านักลงทุนลองดูข่าวนะก็มีการรายงานเข้ามานะครับนักลงทุนเกี่ยวกับค่าจ้างค่าแรงของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพบว่าเริ่มมีการปรับตัวขึ้น นะครับเริ่มมีการปรับตัวขึ้นแล้วมันยังไงต่อคุณครับ เงื่อนไขการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามองว่าถ้าเงินเฟ้อทรงๆอยู่ที่ระดับ 2% แล้วไม่ได้ลดต่ำไปมากกว่านี้แล้วนะ ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นนั้นก็จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็มีอีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือเรื่องของค่าจ้างต่างๆต้องปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะบางคนบอกว่าเอ๊ะคุณแล้วมันจะลดเงินเฟ้อยังไงถ้าเกิดว่าค่าจ้างมันสูงครับโอ้ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะมองต่างกันกับประเทศอื่นๆเช่นสหรัฐอเมริกาหรือว่าทางฝั่งของสหภาพยุโรป UK EU แบบนี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยประสบกับปัญหานะครับเงินฝืดก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันดันไม่ขึ้นจริงๆแต่พอหลังจบจากโควิด -19 มีการใช้มาตรการกระตุ้นต่างๆเงินเฟ้อมันก็ปรับตัวขึ้นแล้วในรอบแบบว่าเป็นหลัก10ปีเลยนะพอมีการปรับตัวขึ้นปุ๊บธนาคารกลางญี่ปุ่นก็เลยพยายามนะครับอยากจะรักษาระดับให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ในระดับสูงแบบนี้ก็คือ 2% แถวๆนี้แหละนะครับโดยการที่มองว่าถ้าเงินเฟ้ออยู่ตรงนี้แล้วและถ้าเกิดว่าพวกค่าจ้างต่างๆมีการปรับตัวสูงขึ้นตัวนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ช่วยผลักดันในส่วนของตัวเงินเฟ้อก็เป็นได้เหมือนกันเพราะว่าพอมีการขยับฐานของค่าจ้างต่างๆเนี่ยมันก็จะมี purchasing power หรือว่ากำลังการซื้อที่มีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยค้ำไม่ให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวร่วงลงอย่างชัดเจนครับดังนั้นสถานการณ์ตรงนี้ยังมีความไม่แน่นอนจับตาดูกันต่อไปนะครับธนาคารกลางญี่ปุ่นนั้นเรายังไว้ใจไม่ได้แต่สิ่งที่นักลงทุนเชื่อมั่นและเชื่อใจเทน้ำหนักไปแล้วในตอนนี้เขาคิดว่าการประชุมนโยบายการเงินครั้งถัดไปยังไงแล้ว BOJ ขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆสกุลเงินเยนก็เลยแข็งค่าแบบนี้ครับทีนี้ ถ้าถามว่าเราจะเทรดหน้าอะไรกันดีถ้ากระแสโลกในตอนนี้มองว่า UJ เนี่ยกำลังจะเป็นหน้า sell นะครับดังนั้นนักลงทุนก็อาจจะต้องพิจารณาในการเด้งขึ้นและ sell กลับลงมาก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ต้องระวังด้วยนะเพราะอย่างที่ผมบอกข่าวกระแสกับข่าวที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวพื้นฐานเนี่ยมันจะมีลักษณะการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมือนกันข่าวกระแสก็คือจะจบไวถ้าไปเจอ BOJ ใครสักคนออกมาพูดว่ายังไม่มีหรอกครับยังไม่มีแนวโน้มในการขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้นะแต่ว่าปีนี้อาจจะมีสักครั้งหนึ่งถ้าเป็นการพูดจาดับความหวังเมื่อไหร่แล้วก็ การกลับมาแข็งค่าของคู่ UJ ที่จะดีดขึ้นไปด้านบนอย่างแรงเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกขณะจริงๆนะครับดังนั้นนักลงทุนจะต้องรู้ตัวได้ว่าเรากำลังเล่นกับข่าวกระแสนะที่ไป sell ตัว UJ กันถ้ากระแสยังมีอยู่การ sell นั้นก็สามารถที่จะลงได้เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันครับการขยับปรับตัวลงของตัว UJ เนี่ยการที่เยนแข็งมันสามารถที่จะกดดันชะลอกำลังดอลลาร์ได้นะครับส่วนหนึ่งก็จะกลับมาสร้างแรงบวกให้กับราคาทองคำได้ด้วยเหมือนกันบวกยังไงคุณราคาทองไหลลงไปแล้ว ไม่ได้บวกให้ทองเนี่ยกลับขึ้นไปอย่างรุนแรงครับแต่หมายความว่าเป็นการชะลอเป็นการ support แรงเทขายของราคาทองคำครับทำให้เวลาลงเนี่ยอาจจะลงช้าหน่อยถ้าในช่วงที่ไม่มีข่าวนะอันนี้ก็เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินเยนทั้งหมดนะครับนักลงทุนขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับกับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ5 lot size หรือ Community 10 lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ